โอ้น่ารักมากเลยนะครับ ขอบคุณพี่เป๊กแล้วก็พี่ธัญญาด้วยนะครับ ส่งบะหมี่มาเฟีย
อะไรอะป๊าป๊า
บะหมี่มาเฟียครับ ลุงเป๊กส่งมาให้ป้าปา
ขึ้นเดี๋ยว
นี่นะครับแพ็กเกจน่ารักมาก มีช้อนมีอะไรอย่างงี้มาให้ป้าปาด้วยนะ
น้องจะดูไปขยับ
อ่ะพี่เจมาไหม
ไปทางนู้นไปทางนู้น
นี่เขามีอันนี้ด้วยนะ ดอกไม้ <laughs> อันนี้เป็นบะหมี่มาเฟียรสชาติใหม่นะครับ Spicy Carbonara โอ้โหซองสีชมพูแบบ น่ารักมากเลย เขาขอบคุณครับโอ้โหน่ารักมาก นี่ลุงเป๊กส่งหม้อต้มบะหมี่มาเฟียมาให้ด้วยนะ ดูดิ โอ้โห น่ารักมาก
เปิดให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยครับ ลองเปิดดูสิครับ
มีอะไร
ใส่ไฟนี่ไงมันต้องเดี๋ยวไว้ต่อแล้วเดี๋ยวไว้ป๊าป๊าต้มกิน
อะไรอยู่
รสชาติใหม่นะ Spicy Carbonara นะครับ ใครสนใจนะครับ ไปตามจัดกันได้เลยนะครับ